เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาอัปเดตรถครอบครัวสวยๆนะ Fortuner มีประมาณสักเกือบ ยี่สิบ คันนะครับแล้วก็รถกระบะนะครับใครอยากได้กระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับใครอยากได้แคปเตี้ยนะไมล์สามหมื่นเพชรยนต์มีอัปเดตให้นะครับรวมถึงรถตู้ด้วยนะใครอยากได้รถที่เอาไปใช้งานทำมาหากินนะครับหรือรถครอบครัวขับเท่ๆนะครับอย่าง Fortuner เสริมบารมีนะปาเจปาเจโร่ก็มี มิว เอ็กซ์ ก็มีนะครับคลิปนี้นะผมพาแนะนำเดินทั่วเลยสำหรับรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็รถโซนพร้อมขายสนใจดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถกระบะมือสองนะครับหรือรถครอบครัวมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถมือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้มีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้มากกว่าสี่ร้อยคันนะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมพาดูกระบะเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลแล้วก็พวก Fortuner นะครับ Pajero นะใครอยากรู้นะมีรถเข้าใหม่สวยๆคันไหนบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูเลยอย่างคันนี้นะครับเริ่มต้นที่คันแรกนะทุกคันนะฮะต้องบอกงี้ถ้าเป็นรถครอบครัวแบบ Fortuner แบบนี้นะครับหรือว่ารถเก๋งนะดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดห้าเก้า นะแต่ถ้าเป็นรถกระบะก็ประมาณสัก สาม สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับมีให้นะครับสำหรับการการเริ่มต้นนะพิเศษสำหรับไลน์นี้นะครับใครซื้อสดไม่มีแวตไม่มีค่าโอนพิเศษเฉพาะคลิปนี้เท่านั้นนะครับสนใจนะครับรถครอบครัวรถกระบะมือสองนะติดต่อหาผมได้เป็กนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาครับเริ่มต้นที่คันนี้ก่อนเลย Toyota Fortuner นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เองนะครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวเลขไมล์ผมขึ้นนะครับทางด้านมุมบนขวาให้เลยนะครับเป็น Fortuner สีขาวมุกนะครับแบบนี้อ่าใครอยากได้รถครอบครัวนะครับหน้านี้นะเป็นหน้ายอดนิยมเลยเริ่มตั้งแต่ประมาณสักปีสิบหกนะครับจนถึงประมาณสักสิบเก้านะสิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้นะครับมาดูนะครับ ไมล์นะ เก้าหมื่น เองนี่ไมล์แค่ เก้าหมื่น นะครับ Toyota Fortuner นะคันนี้น่าจะเป็น สองจุดสี่ นะครับเดี๋ยวเช็คปีเช็คอะไรต่างๆให้ไมล์ เก้าหมื่น นะครับใบประวัติศูนย์ยังอยู่นะครับเขาบอกว่าให้เข้าศูนย์นะตอน เก้าหมื่นแปดพัน นะได้พุชสตาร์ทนะครับฟังก์ชันครบๆนะเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะภายในเป็นออกสีน้ำตาลแบบนี้นะน้ำตาลตัดดำสวยๆเลยนะราคาเดี๋ยวผมขึ้นให้นะเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่นะครับเจ็ดที่นั่งนะหรูหรานะเครื่องยนต์แรงๆนี่นะครับเบาะด้านหลังของ Fortuner จะเป็นพับแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ อ่ะเขาจะพับลงนะครับก็ข้อดีข้อเสียคนละแบบนะคันแรกนะใครสนใจนะครับ Fortuner เข้ามาใหม่สีขาวมุกแบบนี้นะโทรหาผมได้เลยศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่มาครับคันที่สองสเปคแบบเนี้ยเพชรยนต์มีหลายคัน ใครอยากได้รีโวนะครับปีสิบเจ็ดปีสิบหกปีสิบเจ็ดปีสิบแปดปีสิบเก้าที่เป็นแคปยกสูงเกียร์ออโต้นะทักไลน์มาได้นะครับอย่างคันนี้นะ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับรีโวคันนี้เป็นแคปออโต้ยกสูงรถหน่วยงานมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์ทุกหมื่นโลนะรีโวเรารู้กันอยู่แล้วว่าเครื่องมันทนนะวิ่งได้แบบหลักล้านโลแต่อันเนี้ยเพิ่งไมล์ประมาณสักแสนเจ็ดนะครับปีรู้สึกจะสิบเก้าหรือเปล่าสิบเจ็ด สิบเก้าเดี๋ยวผมเช็คให้อ่ะคันนี้ปีสิบแปดขออภัยนะปีสิบแปดไมล์แสนเจ็ดนะครับเกียร์ออโต้นะครับเป็นแคปออโต้นะครับอ่าเห็นป้ายเขียวเรารู้อยู่แล้วนะว่ามันเป็นแคปนะเสียภาษีต่อปีถูกนะครับใครสนใจคันนี้ สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาการผ่อนเดี๋ยวผมขึ้นให้มุมขวานะคันนี้รถปีสิบแปดนะครับราคาดีราคาโดนนะเกียร์ออโต้แบบนี้มีหลายคันเริ่มต้นที่ปีสิบหกนะก็ สามแสน กว่าบาทนะครับมาดูคันต่อไปคันนี้รถสวยเพิ่งเข้าเลยนะครับมิตซูบิชิปาเจโร่นี่ใครอยากได้ปาเจโร่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นสเปคขึ้นราคาขึ้นเลขไมล์ให้รถเพิ่งเข้านะคันนี้นะครับทะเบียนหกสองศูนย์หนึ่งนะปาเจโร่สปอร์ตนะครับสีออกเทาควันบุหรี่แบบนี้นะใครสนใจนะทักไลน์มาได้นะครับ MU-X ปาเจโร่นะครับ Fortuner เพชรยนต์มีให้เลือกหลายคันเลยนะรถกระบะก็มีนะครับเน้นเป็นเกียร์ออโต้ยกสูงแบบเนี้ยมีให้เลือกเยอะหรือใครอยากได้แคปเอาไว้ทำมาหากินนะเพชรยนต์ก็มีมามาดูคันต่อไปดีกว่าคันนี้นะครับ เป็นปีสิบเก้านะ Fortuner สีดำแบบนี้เท่ๆแบบนี้นะคันนี้เป็น สองจุดแปด ด้วยนะครับ สองจุดแปด สีดำแบบนี้รู้สึกว่า เก้าแสนกว่าบาทนะป้ายแดงออกมาน่าจะล้านห้านะครับอ่ะคันนี้เป็นเป็นปีสิบเก้านะเลขไมล์ หนึ่งแสนสองพัน นะครับ สองจุดแปด รุ่น V นะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะใครสนใจทักไลน์ได้เลยนะครับเดี๋ยวอัตราการผ่อนเดี๋ยวผมขึ้นให้ขึ้นรายละเอียดรถให้นะครับนี่ภายในเบาะ สองจุดแปด เป็นสีนี้นะมันจะออกน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะมี cooling box นะครับสามารถแช่ต่างๆได้นะแล้วตรงนี้มันจะมีลมออกมานะครับด้านล่างก็เป็นเก๊ะใช้งานปกตินะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับจอทัชสกรีนกล้องถอยแอร์ดิจิตอลออโต้นะคันนี้อุ้ยคันนี้เป็นขับสี่นะ นี่คันนี้เป็นขับสี่นะครับ สองจุดแปด ขับสี่นะครับอ่าใครอยากได้ตัวโฟร์ตัวขับสี่นะคันนี้นะครับมีให้แล้วนะครับ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะป้ายแดงออกมาน่าจะล้านหกอ่ะถ้าขับสี่นะครับ สองจุดแปด ตัวขับสี่นะครับท็อปแล้วนะตัวท็อปแล้วนะครับใครอยากได้นะโทรหาผม ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ นะครับเป็น Sigma โฟร์นะครับสีดำเท่ๆแบบนี้อีกหนึ่งจุดเด่นของ Fortuner นะครับเวลาเรากดด้านกดด้านท้ายนะครับมันจะเป็นท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับเป็นท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับทั้งเปิดทั้งปิดนะครับเนี่ยเราก็เบาะหลังบอกเลยว่านี่ขนาดเป็นรถเข้าใหม่นะสวยสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตต่างๆคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะใครอยากได้รถครอบครัวนะครับรถ Fortuner นะครับเพชรยนต์มีให้เลือกเยอะมากนะครับมีโหน่าจะ สี่สิบห้าสิบ คันนะครับสนใจทักไลน์มาได้นะครับสีขาวสีบลอนด์สีดำนะเพชรยนต์มีให้มาดูคันต่อไปดีกว่า เดี๋ยวผมพาเดินดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ฝ่าย service และอันนี้ก็เป็นโซนที่เรียกได้ว่าพร้อมขายแล้วนะหรือใครอยากได้เซียนต้านะคันนี้เซียนต้าปีสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น V ปีสิบเจ็ดคันนี้ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณสัก เจ็ดพันสามร้อย เจ็ดพันสี่ร้อย ไม่เกินนี้นะครับผ่อน เจ็ดพัน กว่าบาทได้รถครอบครัวนะจุดเด่นของตัว V คืออะไร ประประตูนะครับเป็นไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับกดสวิตช์จากรีโมทได้นะแล้วก็กดจากด้านคนขับได้นะสำหรับการเปิดประตูข้างนะใครมีผู้สูงอายุนะครับไม่อยากให้การก้าวขาขึ้นลำบากนะครับเซียนต้าก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเพราะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วมันเตี้ยนะครับเดินขึ้นไปอย่างง่ายๆนะครับเครื่องยนต์ใช้ตัวเดียวกับ Vios นะ Dual วี วี ที ไอ นะครับเป็นตัว หนึ่งจุดห้า นะอันนี้ตัวท็อปสุดนะครับตัวรองจะเป็นตัว G นะคันต่อไปดีกว่าคันนี้นะครับ Fortuner สีดำเหมือนกันนะอันนี้น่าจะขับสองแล้วแหละนะครับเพราะขับสี่จำได้ว่ามีประมาณคันสองคันนะสีดำนะทะเบียนห้าเจ็ดหนึ่งสองทุกคันเดี๋ยวผมขึ้นราคาขึ้นอัตราการผ่อนให้นะคันนี้ สองจุดแปด วี เหมือนกันเฮ้ยขับสี่หรือเปล่านะครับปีสิบเก้านะ เก้าเจ็ดเก้า ไมล์แสนสองนะครับเก้าเจ็ดเก้าไมล์แสนสองนะครับสวยๆแบบนี้นะใครอยากได้นะทักไลน์ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับพวก Fortuner นะพวก ที อาร์ ดี เราก็มีนะครับ คันนี้ Sigma โฟร์ เหมือนกันนะครับคันนี้ราคาจะแพงกว่าเอ้ยแต่ราคาจะถูกกว่าคันตะกี้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ไมล์จะเยอะกว่า สองหมื่น โลนะสนใจก็ทักไลน์ได้นะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่เดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนอะไรต่างๆให้อ่ะมาดูคันต่อไปเข้าใหม่เหมือนกันแปดห้าสี่หนึ่งนะครับเป็นสีขาวมุกนะคันนี้ก็สวยๆเลยนะคลิปนี้นะให้ดู Fortuner แบบเยอะๆจุกๆแบบนี้ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่น บาทปีสิบเก้านะครับไมล์แสนสอง ไมล์แสนหนึ่งขออภัยคันนี้ไมล์แสนหนึ่งสีขาวมุกนะสวยๆแบบนี้ผมเชื่อว่าเป็นรถในฝันของใครหลายๆคนนะเป็นตัว ที อาร์ ดี นะครับ Sigma โฟร์ สองจุดแปด เรียกได้ว่าท็อปสุดนะครับท็อปสุดของปีสิบเก้าแล้วอ่ะนะครับป้ายแดงล้านเจ็ด ป้ายแดงล้านเจ็ดนะครับคันนี้ ตอนนี้มือสองนะอยู่ที่หนึ่งล้านกับอีกเจ็ดหมื่นบาทนะครับไมล์แสนหนึ่ง สองจุดแปด Sigma โฟร์ สีขาวมุก ที อาร์ ดี นะ ที อาร์ ดี นะครับเห็นมาแต่ไกลเรารู้เลยหนึ่งเลย Black Top สองล้อแม็กสิบแปดนะครับแบบนี้ล้อแม็กรู้สึกจะยี่สิบขออภัยนะครับแล้วก็ได้เป็นลาย ที อาร์ ดี แบบนี้นะใครสนใจนะคันนี้สวยนะสวยนะโทรศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับแล้วก็รถตู้นะครับเพชรยนต์มีเลือกเยอะมากนะมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะเยอะมากมีเกียร์มีเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มีเกียร์ manual ด้วยเกียร์ manual น่าจะสักสามสิบกว่าคันนะครับอ่ะสนใจรถตู้นะครับไม่หลักหมื่นเพชรยนต์มีให้นะครับ สนใจก็โทรศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับอยากได้เป็นแบบเบาะหนังสี่แถวนะครับ เบาะหนังสามแถวขออภัยแล้วก็เบาะผ้าสี่แถวเรามีให้เลือกเยอะเลยไมล์ตอนนี้ก็ต่ำๆก็ หกเจ็ด หมื่นนะครับจนถึง แปดเก้า หมื่นมีนะหรืออยากได้ราคาประหยัดประหยัดแบบ เจ็ดแสน อะไรแบบเนี้ยนะครับปีสิบเจ็ดนะ เจ็ดแสน เนี่ยเราก็จะมีเป็นไมล์สักแสนกว่าๆสนใจนะสีขาวสีบลอนด์มีนะครับหรืออยากได้เป็น Hiace แบบนี้อันนี้คือเพิ่งเข้าใหม่นะครับ Hiace นะครับตัวหน้าใหม่นะตัวโฉมหน้ายาวนะปีสิบเก้าปียี่สิบเนี่ยเพชรยนต์มีนะครับคันนี้เดี๋ยวดูราคาให้นะ Hiace คันนี้ราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไมล์หกหมื่นอ่าปีสิบเก้าปลายปีนะครับปีสิบเก้าปลายปีรู้สึกจะจดยี่สิบหรือเปล่านะเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับไมล์หกหมื่นนะครับแปดแสนกว่าบาทนะมีนะ อ่ะเวนจูรี่เวนจูรี่นะตอนสมัยก่อนตอนผมทำช่องรถตู้นะครับมาไม่เคยไม่เคยเกินอาทิตย์สองอาทิตย์นะติดจองหมดนะครับใครอยากได้เวนจูรี่เพชรยนต์ยังมีนะทะเบียนห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเดี๋ยวเช็คราคาให้ คันนี้ราคา หกเก้าเก้า เองเหรอ เฮ้ย ถูก เวนจูรี่ สองจุดเจ็ด จี นะ ตัวเบนซินนะ ไปติดแก๊สต่อได้นะครับ ไมล์ปี สิบแปด นะครับ ไมล์แสนหก หกเก้าเก้า เองอะนะครับเวนจูรี่นะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเป็นเกียร์ออโต้นะแล้วเป็นเครื่องเบนซินนะครับ ใครเอาไปใช้งานในบ้านในครอบครัวคุ้มแน่นอนนะครับ สามารถเอาไปติดแก๊สต่อได้นะครับ แล้วขับประหยัดประหยัดนะครับอ่ะเวนจูรี่เนี่ยตัว สองจุดเจ็ด เนี่ยต้องบอกเลยว่าน่าใช้นะ มันเป็นสังเกตหลังคานะ มันจะเตี้ยกว่าตัว ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะ ขับขึ้นห้างอะไรไปไหนเนี่ยมันคล่องตัวนะครับ สนใจทักไลน์มาได้นะครับ ไมล์แสนหกนะครับหกเก้าเก้าเองนะครับอ่ะเรามาดูรถกระบะของเราบ้างนี่เรียงเป็นตับแบบนี้อ่ะเดี๋ยวพาดูทีละคันนะแต่มันล็อกอยู่นะ ผมไม่ได้เอามันจะไม่ได้เปิดเข้าไปข้างในนะครับ คันนี้นะครับ สวยน่าใช้ใครอยากได้นะครับ เกียร์ออโต้ รีโวเกียร์ออโต้นะครับ สองจุดสี่ รุ่น E นะ เดี๋ยวเช็คราคากันนะ คันนี้เกียร์ออโต้แน่นอนนะครับ ห้าเก้าเก้า ไมล์ หกหมื่นนะครับ ห้าเก้าเก้า ไมล์หกหมื่นนะครับอ่าใครอยากได้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้รถประวัติศูนย์มือเดียวนะครับ คันนี้มีให้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ คันต่อไปเลย นี่ Black Edition นะครับ Navara เอ็น พี สามร้อย นะ ตัวแต่งพิเศษ Black Edition ถ้าเปรียบเทียบ โตโยต้าก็ Rocco นะครับ เป็นตัวแต่งของเขานะครับ เท่ๆนะ มีชุดแต่งให้แล้วนะ คันนี้เดี๋ยวผมเช็คราคาก่อนสักครู่นะครับ คันนี้ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเก้า ไมล์แสนหนึ่ง ไมล์แสนหนึ่งนะคันนี้นะครับอ่ะสนใจทักไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นอัตราการผ่อนให้คร่าวๆนะครับ มุมบนขวานะครับ นาวาร่าสีขาวมีนะสี่ประตูยกสูงนะครับ ไม่ไม่เยอะนะครับอ่ะใครอยากได้กระบะสีแดงนะครับ สีแดงสี่ประตูเกียร์ manual นะ ปีนั่นจะสิบหกหรือเปล่าคันนี้ เดี๋ยวผมเช็คให้นะกระบะแดงคันนี้ ปีสิบหกนะ ไมล์เก้าหมื่นสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเดี๋ยวขอดูเกียร์ก่อนนะครับว่าออโต้หรือ manual อ่ะเกียร์ manual นะครับ เกียร์กระบะเกียร์ manual <coughs> รีโว สองจุดสี่ อี นะครับ สีแดงแบบนี้สี่ประตูยกสูงนะ สี่แสนกว่าบาทนะครับ มีให้นะครับ Isuzu เก้าแปดสามสี่ เก้าแปดสามสี่ นะสี่ประตูยกสูงนะล้อแม็กลงให้แล้วนะครับสี่ประตูยกสูงคันนี้ ห้าแสนกับอีก เก้าพัน นะครับ ไมล์แสนสอง นะไมล์แสนสองตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า แซด นะครับ สนใจนะครับ สีขาวมุกเท่ๆแบบนี้ก็ทักไลน์มาได้นะ โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์ต่างๆแล้ว หรืออยากได้ Fortuner ราคาประหยัดนะครับ สีดำสีขาวนะ ตัวยอดนิยมเลยนะครับ ตัวตัวหน้าแชมป์นะครับ ตัวหน้ายักษ์มีมีหน้ายักษ์คันหนึ่งเดี๋ยวขึ้นราคาให้ทุกคันนะ สีดำคันนี้ก่อน นี่ดูล้อสิครับ สีทองทอง สีดำแบบนี้มีเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้มุมบนขวานะครับ แล้วก็สีขาวนะ อันนี้นะราคาน่าจะถูกสุดเลยอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเรียกได้ว่าเป็นโฉมแรกนะ ตัว วี เอ็น Turbo นะครับ อ่ะ ห้าแสนสี่ ห้าแสนสี่นะครับ ปีสิบเอ็ด ห้าแสนสี่ปีสิบเอ็ดนะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับ สามจุดศูนย์ วี นะครับ ตัวเรียกได้ว่าท็อปสุดของยุคสมัยนั้นนะครับ ขับไปไหนมาไหนต้องบอกเลยว่าเสริมบารมีนะเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะต้องบอกเลยว่าสวยจัดเนี่ยสวยจัดนะ ที อาร์ ดี นะครับ Fortuner ที อาร์ ดี คันนี้สีขาวมุกเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้นะครับ มุมบนขวา ที อาร์ ดี มีหลายคันนะตะกี้หนึ่งใช่ไหมครับ คันนี้ สอง แล้วคันนี้นะครับ Black Top ล้อ ที อาร์ ดี เหมือนกันนะครับ ทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้นะ สนใจคันนี้ผมก็จะขึ้นราคาให้มุมบนขวาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูแถวหลังกันนะครับ แป๊บๆนะ แถวหลัง มา คันนี้ โอ้โห ตัวหน้าปาโดนะครับ คันนี้หน้าปาโดนะ หน้าเนี่ยสองหมื่นห้านะ ถ้าเปลี่ยนนะครับ Fortuner นะ คันนี้รู้สึกว่าสองจุดสี่ สองจุดสี่ นะครับ ตัว สองจุดสี่ V อ่าใช่นะ ไมล์ห้าหมื่นเฮ้ย ปี สิบแปด ไมล์ห้าหมื่นนะ เก้าสี่เก้า นะครับ แต่งหน้าปาโดให้แล้วนะครับ ไมล์เก้าหมื่นนะ พวกนี้รถรถบ้านนะ อันนี้รถหน่วยงานนะ คันตะกี้รถบ้านนะครับ คันนี้ราคา แปดแสน กว่าบาท แปดเก้า นะครับ แปดแสนเก้า นะครับ ไมล์ ปีสิบปีสิบแปดเปล่านะครับ ปีสิบแปดไมล์แสนกับอีก แปดพัน นะครับ สองจุดสี่ รุ่น V นะครับ แปดแสนกว่าบาท นี่นะ สีบรอนซ์เงินขยายสีบรอนซ์เงินเพชรยนต์มีนะคันนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ทุกคันนะ แล้วถ้าใครอยากได้นะครับ เอส ยู วี Crossover นะ เท่ๆแบบนี้นะครับ ตัวเอ่อ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เพชรยนต์มี เดี๋ยวขึ้นราคาให้นะครับอวันซ่านะครับ ราคาประหยัดประหยัดมีให้นะครับ หรือจะเป็นนี่ครับ รถครอบครัวนะ เอ็ม พี วี ใครอยากได้แบบนี้นะครับ Innova สีดำโคตรเท่นะครับ มีให้นะรถตู้นะที่มันเป็นในส่วนของตัวเอ่อ เอช วัน มีนะครับ Corolla Cross สีดำมีนะฮะ Corolla Cross สีดำก็มีนะครับ หรืออยากได้เป็นนี่ครับสี่ประตูเกียร์ออโต้แบบนี้ราคาเริ่มต้นประมาณประมาณ ห้าหนึ่งเก้า นะ ห้าหนึ่งเก้า นะ ปี สิบแปด ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะ มีหลายคันเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้แต่คันนี้ห้าสามเก้า ปี สิบเก้า นะครับเอ่อไมล์แสนไมล์แสนหกพันสีขาวซึ่งสีขาวตัวนี้ขับสี่หรือเปล่า นะอ่า สองจุดสี่ E plus ไม่ใช่ขับสี่นะครับ สี่เก้าเก้า สี่เก้าเก้า นะครับอ่ะตัวเตี้ยรู้สึกว่าตัวเตี้ยจะมีไมล์น้อยคันหนึ่งนะไมล์สองสามหมื่นเดี๋ยวผมเช็คก่อนคันนี้ สี่หนึ่งเก้า คันนี้เฮ้ยคันนี้แหละไมล์สามหมื่นนะครับแคปเตี้ยปีอะไรเดี๋ยวเช็คให้ปียี่สิบสองไมล์สามหมื่นใครอยากได้รถกระบะไปทำมาหากินนะครับ ไมล์สามหมื่นอ่าแคปตัวแคปเตี้ยนะครับแคปเตี้ยนะครับตัวหน้าหมูป่านะครับไมล์สามหมื่นสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันนะสนใจนะโทรหาผมได้เลยศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นะครับเพชรยนต์นะครับเรามีรถตู้นะครับรถครอบครัวนะรถ Fortuner นะให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้กันแบบนี้เยอะเลยนะสนใจคันไหนก็โทรหาผมได้ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่นี่กับจับงูมา จับงูมานะครับอันนี้พี่เขียวนะครับช่างเราอ่ะ ประมาณนี้นะครับสนใจก็โทรหาผมได้นะติดต่อหาผมได้นะวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ